ครับวันนี้พาเดินเที่ยวตลาดท่าวังผา
มีเจ้า อันนี้ลูกนะคะ โฆษณาให้หน่อย ตลาดสดท่าวังผา
อันนี้จำหน่ายน้ำพริกข่า น้ำพริกคั่วน้ำพริก น้ำหน่อนะฮะน้ำพริกกะปินะครับอันนี้ ดูหน้าคนขายเขาไว้สวยๆนั่นเลย
สวยสวยขอบคุณค่ะตลาด
ครับ อันนี้ตลาดอะไรนะ ตลาดสดท่าวังผานะครับ อันนี้ จ้า เดินเที่ยวไปเรื่อยๆ เดินเที่ยวตลาดท่าวังผาวันนี้ นะ เออเลเตเลเตเลเลเตเล เตเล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  ว้าวว้าวว้าว ว้าว นี้ราคาที่ตลาดท่าวังผา
สามกันกิโลเลยครับ ปลานี่คือสามหา
ล้อมล้านโล
ตังเนี่ย ก็ผมไม่ได้ไปพูด
เตเลเลเตเตเตเลเตเต
มาแล้วค่ะขายผักค่ะแม่ค้าผักสด
เพิ่งจะมาเนาะ
มาสิค่ำเลย
มาจนค่ำเลยเหรอ โอ้โห
อะไรคะ
สัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์
ทำไมถึงสวยตลอดกาลอย่างนี้
อ๋อ
ทำไมไม่เอานั้นลงบ้างอ่ะ
เอาลงทำไม
ให้ให้คนอื่นเขาเขาเขารู้ว่าเราขายอะไรอ่ะ
เอาอะไรลง
เอาเอาหน้ากาก กลัวกลัวเป็นกลัวเป็นกลัวกลัวเป็น ความสวยอ่อนล้าเหรอ
ใช่ มันจะสะท้อน
อันนี้เขาขายผลไม้นะฮะ แม่ค้าผลไม้ก็สวยตลอดกาล
ค่ะ
แต่ตารู้สึกเยิ้มไปนะ
ง่วงนอน
ง่วงนอนนะเพราะว่า เราต้องธรรมดาคนเก่งก็หามรุ่งหามค่ำ คนไม่เก่งเขา
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
คนไม่เก่งเนี่ยเขาเขาหามหมอนหามเสื่อ นะ
รู้ได้ไงคะ
เอารู้สิ โอ้ เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ว่าตอนที่ไม่สำเร็จอ่ะนะตอนที่ไม่สำเร็จเนี่ยได้นอนถึงแปดชั่วโมงแต่พอสำเร็จแล้วเนี่ยได้นอนแค่ชั่วโมงเดียว
นะฮะ เหรอ
โอ้ เข้าใจไหมเราสำเร็จยังอ่ะ
คิดเอาเอง
นะ
ไม่ได้ทำ
เออสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็รวยแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
ใช่ไหม
พรปากนะเจ้า
รวยจริงไหม อยากรู้อยากอยากอยากรู้กลเม็ดเคล็ดลับของความรวยไหม
ทำยังไง
ง่ายนิดเดียว นะ เอาความอยากออกไปเอาความรวยตั้งอยู่เหมือนเดิม ตัดความอยากให้หมด ความรวยมันก็อยู่คงที่ ถ้าเราคิดอยากจะกินอะไรเราหยุดเลยโอ้เราไม่อยากดีกว่าว่ะเราให้มันเหี่ยวแต่ๆมันจะกินข้าวกับเกลือได้ จำเอาไว้นะ
ค่ะ
อือ
โอเค
แล้วมันจะ เราจะไม่กระเด็นออกเลยสักบาทอะตังค์อะ
ไม่ได้ค่ะอันนั้น
มันจึงรวย เออ
เรื่องกิน ไม่ได้ค่ะ
เราต้อง
ไม่ก็พอสมควรไม่ได้อะไรขนาดนั้น หมายถึงว่าก็ต้องดูดูกำลังของเรา
เราต้องเริ่มเราต้องเริ่มจากปากก่อนพอปากแล้วทีนี้มันเริ่มหูเริ่มตาเริ่มจมูกลิ้นนะพวกเนี้ยสัมผัสที่หกนี่แหละพยายามปิดก่อนปิดความอยากให้จบก่อนแล้วความรวยมันก็อยู่คงที่เพราะเราเกิดมารวยอยู่แล้ว
สาธุค่ะ
แล้ววันนี้พี่อ้วนบอกมานี่
ม่วนออกมาจ้า
ยังสุขภาพดีเหมือนเดิม
เออเจ็บแขนเจ็บขาอยู่ไข่เดินเหมือนกับไข่มวยแขนมวยขาเนาะ
ก็ไม่ต้องให้ยืนก็ไม่เอาไม่เอาเสื่อมานอน
ไข่ม้าได้ดินี่ไข่ม้าดิ
เหรอไม่ค่อยมาแล้วนะ
อยู่บ้าน
นะโอ้ครับผม
แม่ไข่ม้าให้ละ
โอ้ครับผม
อยากมาก็มาอยากมาก็ว่า
สบายดีเนาะสบายใจดี นะ เดิน มาทางนี้ก่อน เดินเที่ยวให้ทั่ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายม่วนไหมขายดีไหม
พอขายได้ค่ะ
ขายจะหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
นะฮะตัวนี้ขนมจีบ มีคนมาจีบเยอะเลย
อ่ะเราจีบเขาก่อน
จะหมดแล้ว ใช่ไหม
ท่านเขาไม่จีบเราเราต้องจีบก่อน
รอแต่ฝั่งนู้นก็จะเหลือเหมือนเดิมอันนู้น นะ
อันนั้นเขาเพิ่งใส่ค่ะ
โอ้เขาเพิ่งใส่
ขายดี
ขายดีเนาะ ครับ คือเขาสร้างตรงนี้ใหม่แล้วเนี่ยตรงตรงข้างหน้า
ค่ะ
ที่จอดมันก็เลยน้อยลงหรือยังไง
เท่าเดิมค่ะเหลือเท่า
เท่าเดิมนะ แต่ว่าคนมันน้อยลงใช่ไหม
ค่ะคนไม่มี
คนไม่ค่อยมีนะครับผม ตะลูตะลูตะลู ตะลูตะลูสวัสดีครับ บรรยากาศตอนเย็นๆที่ตลาดท่าวังผาวันนี้ ตื้อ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  ก็ยังเห็นอยู่ครับ เป็นตลาดอันดับหนึ่งของเมืองน่านก็ว่าได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับพวกแม่ค้าเขาขายนี่แต่ละคนนี่รวยๆกันทั้งนั้นเลย นะขายของเพราะว่าลูกค้าเยอะมาก อันนี้ นะครับ